ชาวราศีสิงห์ของคนที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ เราจะมาดูในเดือนนี้กันว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 2564 เนี่ยชาวราศีสิงห์ การงานการเงินและความรักนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้างเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านไหมนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับกำหนดจิตสำรวมจิตนะครับเป็นเวลา30วินาทีนะครับและแอดมินจะทำการหยิบไพ่เพื่อมาทำนายครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก 9 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูกันนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยนะครับในเดือนนี้ จะเป็นยังไงบ้างดวงท่านจะดีไหมนะเรามาดูกันแอดมินก็ขอให้ไพ่ใบแรกนี้ที่เปิดมาเป็นไพ่ที่ดีนะครับนะ ขอให้โชคดีสำหรับไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีสิงห์ คือ ไพ่ Five of Pentacles นะครับหรือแปลเป็นไทยว่า ไพ่5เหรียญนะครับ ไพ่5เหรียญสถานการณ์นะครับการเงินของท่านนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ แอดมินบอกได้ว่าสถานการณ์ในเดือนกรกฎาคมปี2564ทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ ในเดือนนี้นะครับการเงินยังไม่ค่อยดีนะครับเขาเรียกว่าการเงินยังสภาพคล่องทางการใช้เงินของชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะครับมีการติดติดขัดขัดนะครับ เดือนนี้การเงินของท่านนะมีภาระค่าใช้จ่ายมีความรับผิดชอบ อยู่ที่มากโขพอสมควรเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องงานนะครับจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากอยู่พอประมาณเลยทีเดียวนะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์การเงินเนี่ยแอดมินบอกก็เลยว่านะครับไพ่5เหรียญนะครับ การเงินของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนิดนึงนะ มีรายรับเนี่ยไม่พอกับรายจ่ายนะครับรายจ่ายค่อนข้างมากอาจจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวที่ต้องใช้นะครับปัญหาเรื่องเงินที่ต้องใช้ในครอบครัวนะในเดือนนี้ การเงินมีเรื่องหงุดหงิดอยู่บ้างบางทีก็ไม่สามารถเก็บเงินได้ในเดือนนี้รู้สึกหงุดหงิดเอ้ยทำไมเราเก็บเงินไม่ได้สักทีเดือนนี้นะทำไมปัญหาค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นวุ่นวายไปหมด ตอนนี้ก็ เดือนนี้ก็หงุดหงิดนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับสภาพคล่องทางการเงินไม่ค่อยดีนะ ส่วนเรื่องงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้แอดมินก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับเหมาะกับการลงทุนอะไรไหมเหมาะกับการลงทุนเหมาะกับการเริ่มต้นหรือการขยับขยายกิจการไหมเหมือนจะเป็นอย่างชาวราศี กรกฎและเมถุนก็ดีในเดือนนี้นะครับแต่ที่แอดมินเคยพูดไปก่อนหน้าก็มีชาวราศีกรกฎแล้วก็เมถุนเนี่ย ก็เหมือนกันเดือนนี้นะครับของชาวราศีสิงห์เนี่ยยังไม่เหมาะนะครับกับการลงทุนอะไรเลยนะ ตอนนี้เพราะว่าสภาพคล่องทางการเงินของท่านเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ดีมากนะค่าใช้จ่ายภาระต่างๆในครอบครัวค่อนข้างจะวุ่นวาย มีค่าใช้จ่ายมากภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะครับ นะตอนนี้ก็พยายามประคับประคองแอดมินจะบอกเสริมว่าเดือนนี้นะครับขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยพยายามประคับประคองให้เดือนนี้มันผ่านไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะเริ่มเหมาะกับการลงทุนขยับขยายกิจการไหมนะครับ เรามาดูกันต่อใบที่2นะ ไพ่ใบที่2ใบให้ได้คือ ไพ่ใบที่2ของท่านให้ได้คือไพ่ The Empress นะครับไพ่ดีนะไพ่จักรพรรดินีเรียกว่าไพ่ The Empress หรือไพ่จักรพรรดินีใบที่2เนี่ยนะครับถึงแม้ว่านะสถานการณ์ในช่วงแรกไพ่5เหรียญนะครับสถานการณ์ทางการเงินของท่านเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหามากนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายจะเยอะไงก็แล้วแต่แต่ว่าไพ่ The Empress เนี่ยเขาเรียกว่าตัวของ ในเดือนเนี้ยในเดือนกรกฎาคมปี2564นะครับของชาวราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่แอดมินมองว่าเงินจะไม่ค่อยขาดมือนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มันจะ ยังไงมันต้องจ่ายออกไปอ่ะแต่เดี๋ยวไพ่ Empress ขึ้นมาอันนี้แอดมินจะบอกว่า ถ้าใช้คำนี้น่าจะได้เหมือนกันนะเขาเรียกว่า ดวงคุณอ่ะดวงชาวราศีสิงห์เขาเรียกว่าดวงคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือนะครับขอให้การชี้แนะขอให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานก็ดีเนี่ยเรื่องของการเงินก็ดีเนี่ยขอเรื่องของคุณเนี่ยมีคนหนุนหลังคอยให้การช่วยเหลืออยู่ไอการช่วยเหลือนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าให้เงินท่านเป็นถุงเป็นถังอาจจะให้คำแนะนำบ้าง ให้หยิบให้ยืมเงินแบบเหมือนกับท่านเป็นลูกหลานคนนึงอ่ะเขาก็ คนคนนี้ อาจจะรักดูตัวท่านเหมือนกับลูกหลานคนนึงมีปัญหาไม่เดือดร้อนอะไรก็มาเอาเงินมาอะไรได้นะเขาเรียกว่า เป็นดวงผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูในเดือนนี้นะเขาเรียกว่าการเงินไม่ค่อยขัดสนแต่ว่าปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในเดือนนี้มันมีเยอะมากนะครับ มันยังเก็บเงินไม่ค่อยได้มีได้มาก็ต้องจ่ายได้มาก็ต้องจ่ายไปคล้ายๆว่าเหมือนชาวราศีสิงห์เดือนนี้ มีปัญหามีภาระความรับผิดชอบอยู่มากมายเลยนะครับ ส่วนเรื่องงานในเดือนนี้นะครับแอดมินถ้าถามว่าเรื่องงานในเดือนนี้ ดีไหมเรื่องงานอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ถ้าเป็นแอดมินขอแยกเป็นสองส่วนเหมือนเดิมนะอันแรกขอบอกว่าในส่วนของ ผู้ทำงานใน เป็นลูกจ้างก่อนลูกจ้างนี่คือว่าลูกจ้างในออฟฟิศลูกจ้างบริษัทหรือเป็นพนักงานบริษัทแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นงานของ ในวงการเอกในงานเอกชนงานออฟฟิศงานบริษัทก็ดี หรืองานราชการก็ดีงาน อะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นลูกจ้างนะครับก็ถือว่าเดือนนี้มันไปได้นะเดือนนี้งานไม่ได้มี งานเดือนนี้ไม่ค่อยมีสะดุดอะไรมากครับยังประคับประคองงานแล้วก็สามารถ ทำงานไปได้เรื่อยในเดือนนี้นะส่วนเรื่องเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่เพราะมันมีไพ่ออกมาคือไพ่ The Empress นะครับ แต่ถ้าในเรื่องของผู้ประกอบการธุรกิจการค้านะครับผู้ที่มีกิจการส่วนตัวเหมาะกับการลงทุนการขยับขยายงานขยายกิจการสาขาเดือนนี้ไหมแอดมินบอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับ เดือนนี้ยังไม่ดีนะครับการเงินยังไม่นิ่งนะเขาเรียกว่าการเงินยังมีสภาพผันแปรเงินยังไม่นิ่งยังไม่เหมาะการลงทุนในเดือนนี้นะครับต้องรอดูอีกทีในเดือนสิงหาคมเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีเรามาดูกันต่อนะครับในไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่3ไพ่ให้ได้คือ ไพ่สองไม้เท้านะครับ ไพ่ Two of Wands ไพ่สองไม้เท้านะครับ แอดมินจะขอพูดในส่วนของ ในเดือนนี้ก่อนนะครับเรื่องงานในเดือนนี้นะเรื่องงาน เขาเรียกว่าเรื่องงานในเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรบ้างแต่งานที่ท่านทำอยู่ก็ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับบางทีมันจะมีเรื่องของการรอข่าวสารจากทางไกลเช่นว่าข่าวสารเรื่องงานที่ติดต่อไปเนี่ยนะที่เราได้เคยคุยอะไรไว้เนี่ยเรื่องว่าเราจะมีโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ยังไงมันจะมีข่าวในเดือนนี้เข้ามานะครับเรื่องงานแอดมินก็ยังไม่รู้นะว่าเรื่องงานของท่านเป็นงานประเภทไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นงานทางด้านเกี่ยวกับบริษัทธุรกิจเอกชนการติดต่อดีลงานเอาไว้ว่าจะร่วมงานกันจะทำงานร่วมกันต่อไปเนี่ยมันจะมีข่าวสารกลับมาเป็นข่าวสารที่ว่า ไปในทางที่ดีขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีข่าวสารทางไกลนะครับไพ่สองไม้เท้าเนี่ยข่าวสารเนี่ยว่าที่เรารอคอยเนี่ยข่าวสารเนี่ยทางญาติผู้ใหญ่ก็ดีหรือคนที่เราให้ความรักให้ความเคารพก็ดีอาจจะมีข่าวสารติดต่อมานะครับ หรือในช่วงนี้ไพ่สองไม้เท้านะครับก็ นอกจากได้ข่าวสารจากทางไกลเนี่ยเราอาจจะต้องในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องเก็บตัวนะ ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับสถานการณ์โควิดมันก็ยังไม่ดีขึ้นอาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับทางการเงินนะครับข่าวสารเกี่ยวกับทางญาติผู้ใหญ่หรืออะไรพวกนี้แหละ หรืออาจจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินเข้ามาในเดือนนี้เหมือนกันนะให้เรารู้สึกว่ามีความคล่องตัวมีการเบาขึ้นมีความสะดวกสบายขึ้นในเดือนนี้มันจะมีข่าวสารเข้ามานะครับแต่ก็เดือนนี้ไพ่สองไม้เท้าเดือนนี้ก็ยังไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับ ต้องรอคอยให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับพยายามประคับประคองงานเดือนนี้ให้ไปได้แต่ก็จะเริ่มมีเค้าล้างแหละเรื่องเช่นว่ามีการพูดคุยกันก่อนการวางแผนธุรกิจระยะยาวในอนาคตมันจะมีการตอบรับของฝ่ายตรงข้ามมาที่เราเคยคุยเคยอะไรแต่ว่าสำหรับเดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยในไพ่ใบที่4ยังไม่มีไพ่เกี่ยวกับความรักขึ้นมาเลยนะ 3ใบที่ออกมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักเสียมากกว่านะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะขอให้คำปรึกษาขอให้คำชี้แนะนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องถ้าไม่ได้ ให้เงินก็อาจจะเป็นเรื่องการให้คำปรึกษาชี้แนะหาทางออกมีเส้นมีสายคอยช่วยเหลืออยู่ให้เดือนนี้เราสามารถผ่านไปได้ทำเดือนนี้ไปก่อนนะครับประคองเรื่องงานให้ผ่านไปได้ก่อน ใบที่สี่ ใบที่สี่นะครับช่วงเดือนนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังการใช้ชีวิตนิดนึงนะครับพยายามมีสติสัมปชัญญะนะไพ่ที่ท่านได้ใบที่สี่เขาเรียกว่าไพ่ The Devil ไพ่ปีศาจนะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดได้เหมือน ก่อนหน้า ราศีกรกฎหรือเมถุนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ได้ไพ่ The Devil เหมือนกันไพ่ The Devil นี่ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับเขาเรียกว่าในช่วงเดือนนี้ เรื่องของการใช้ชีวิตการระมัดระวังแล้วก็เรื่องการวางตัวให้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของการเรื่องชู้สาวนะเดือนนี้เรื่องการลุ่มหลงกับกิเลสตัณหาการมัวเมาการอารมณ์กามราคะเนี่ยให้ระมัดระวังในเดือนนี้นะครับเช่นถ้ามีเหตุต้องไปพบเจอ บุคคลต่างเพศอันนี้แอดมินพูดก่อนนะเช่นว่าอาจจะมีการไปพูดคุยไปสังสรรค์แต่ช่วงนี้แอดมินว่าน่าจะยังสังสรรค์มากไม่ได้หรอกเพราะสถานการณ์โควิดยังไม่ดีหรือว่าต้องมีเหตุนั่นแหละไปพบเจอ พูดคุยเรื่องธุรกิจหรือพูดคุยเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามระมัดระวังสำรวมนิดนึงนะครับเพราะเดือนนี้ของท่านเนี่ยไพ่ The Devil มันขึ้นมามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่า เรื่องคำพูดคำเจรจาเนี่ยให้ระมัดระวังหนึ่งแล้วก็สองเรื่องของข้อมูลรั่วไหลภายในองค์กรบริษัทของท่านหรือผู้ที่ประกอบกิจการงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยให้ระมัดระวังข้อมูลจะรั่วไหลจาก การที่เราพบปะพูดคุยกับฝ่ายตรงข้ามเช่นฝ่ายตรงข้ามจะมาหลอกถามเรามาพูดคุยเพื่อเก็บข้อมูลทางธุรกิจของเราหรือเก็บข้อมูลทางการเงินของเรานี่ก็เป็นไปได้นะอันนี้แอดมินก็พยายามหาคำพูดมาพูดให้เข้าใจก่อนไพ่ The Devil อ่ะส่วนอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของการชู้สาวเข้ามาได้ในเดือนนี้นะครับก็ไม่รู้นะแต่ว่าจะต้องชู้สาวยังไงสำหรับคนที่มีแฟนที่มีภรรยาหรือมีสามีแล้วก็พยายามมีสติสัมปชัญญะนะครับอย่าให้เรื่องของความมัวเมาในกามราคะมาอยู่เหนือหลักเหตุและผลนะเพราะมันมีเรื่องเข้ามาอาจจะมีเรื่องต้องไปคุยธุรกิจ หรืออะไรนี่แหละมันต้องมีเหตุแหละไปพูดคุยไปตกลงไปอะไรกันอาจจะมีเรื่องการสังสรรค์กันอะไรเนี่ยหรืออาจจะมีการเลยเถิดถึงขั้นที่ว่า มีการล่วงละเมิดหรือเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ามีการได้เสียเกิดขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าถ้าแอดมินพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับให้ระมัดระวังในเดือนกรกฎาคมปี2564นะครับ มาเรามาดูกันต่อไปกับไพ่ใบที่5เลยก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันก็คือความตั้งใจของตัวชาวราศีสิงห์นะก็ขอให้ไพ่ใบที่5กับใบที่6กับอนาคตเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไพ่ใบที่5เนี่ยไพ่ที่ของชาวราศีสิงห์ ที่ได้ไพ่ใบที่5คือไพ่ The Justice นะครับหรือไพ่เทพีแห่งความยุติธรรมนะไพ่เทพแห่งความยุติธรรมอ่ะเป็นตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยหลักๆอันนี้นะครับถ้าได้ไพ่ใบนี้ตัวคุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมีความเที่ยงธรรมนะเป็นคนมีความยุติธรรมนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะแต่คุณต้องระมัดระวังด้วยตัวคุณเนี่ยนะครับชาวราศีสิงห์เป็นคนที่เที่ยงธรรมไม่ค่อยชอบเอารัดเอาเปรียบใครแต่คนอื่นน่ะมักจะเอารัดเอาเปรียบคุณนะครับให้คุณรู้สึกว่า เวลาคุณทำอะไรไปแล้วนะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรามันได้ไม่คุ้มเสียเลยนะเพราะคุณต้องมองให้รอบมองอะไรมองให้รอบด้านว่าคุณเป็นคนยุติธรรมก็จริงแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยุติธรรมอาจจะคอยเอารัดเอาเปรียบคุณก็ได้แอดมินพูดตรงนี้ไม่ใช่ว่า ต้องการให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยไปเอาเปรียบคนนั้นคนนู้นคนนี้ไม่ใช่นะครับแต่อยากให้คุณใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ดีชีวิตเรื่องการงานก็ดีนะครับที่คุณใช้อยู่หรือ ชีวิตกับเพื่อนฝูงอะไรก็ดีให้คุณแบบ นอกจากเราจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมมาเนี่ยเราต้องเป็นคนที่มีสตินะครับมีสติปัญญารู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีนะครับคนไหนควรคบแล้วก็ควรคบคนไหนที่ไม่ควรคบแล้วก็ไม่คบคนไหนคบได้แค่หวังพึ่งผลประโยชน์ทางการทำงานหรือด้านธุรกิจแล้วก็คบแค่พอในส่วนของธุรกิจการงานของเรานะครับอย่าไปสนิทสนมอะไรมากอันนี้แอดมินเตือนนะ ถ้าเราจะคบเราควรหาคบกับคนที่ว่ามีศีลมีศีลเสมอกันมีคุณธรรมเสมอกันดีกว่ามันจะไปได้ยั่งยืนนะครับ The Justice นี่แอดมินเตือนนะในเรื่องของการคบคนการระวังคนเข้ามาเขาอาจจะมาหาผลประโยชน์กับทางตัวท่านได้นะครับตรงนี้แอดมินก็เตือนไว้นิดนึงมา เรามาดูกันต่อไปในส่วนของไพ่ใบที่6นะครับไพ่ใบที่6ไพ่อะไรเอ่ย ไพ่ใบที่6นะครับไพ่ที่ท่านได้คือไพ่ Eight of Cup หรือว่าไพ่8ถ้วยนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวก็ดีนะหรือความรักความสัมพันธ์ของเรื่องคู่รักสามีภรรยาหรือคนหนุ่มคนสาวก็ดีรู้สึกว่าเดือนนี้จะไม่ค่อยราบรื่นนะมีเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหู มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะหลายๆสาเหตุหลายปัจจัยเรื่องงานบ้างเรื่องเงินบ้างเรื่องทัศนคติในช่วงนี้การพูดคุยแล้วคุยกันไม่เข้าหูคุยกันไม่ตรงกันมีทะเลาะเบาะแว้งนะครับบางคู่ถึงขั้นเลิกลาไปก็มีบางคู่แยกกันอยู่ก็มีนะหรือบางคู่เนี่ยคบกันไม่มีความสุขอะไรก็จบกันโดยไม่สวยก็มีในเดือนนี้นะครับไพ่แปดถ้วยแอดมินจะขอเตือนชาวราศีสิงห์นิดนึงนะทำอะไรเดือนนี้ก็พยายามระมัดระวังคำพูดคำเจรจาให้มากๆนะครับพยายามใจเย็นๆนะอย่าพยายามมีปากมีเสียอะไรแอดมินรู้แหละว่าเดือนนี้ ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไพ่มันขึ้นมาตรงไพ่แปดถ้วยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องคำพูดคำเจรจานะครับคุยกันไม่รู้เรื่องมันร้อนถ้ามีปัญหาก็ต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่สักพักนึงนะแต่แอดมินไม่ได้หมายความว่าให้เลิกลาหย่าร้างกันให้แยกนี่ก็ถือว่าแยกกันอยู่นะแยกกัน ในเมื่อทุกอย่างมันตอนนี้มันยังคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยพยายามแยกกัน ชั่วครั้งชั่วคราวดีกว่าเมื่อทุกอย่างมันเริ่มเย็นเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยค่อยกลับมาคุยกันอันนี้ไม่ได้เป็นการดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับเจ้าชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องเป็นคนที่ใจเย็นในเดือนนี้นะทำอะไรต้องมีเหตุมีผลมากๆอย่าเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไม่งั้นทุกอย่างมันจะพังนะครับไพ่8ถ้วยแอดมินเตือนนะ ในเดือนนี้เรามาดูใบที่7กันต่อเลยนะครับ ใบที่7เนี่ยไพ่5 of ไพ่ Five of Swords หรือว่าไพ่5ดาบไพ่5ดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็มีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยการพูดจาไม่เข้าใจพูดจาไม่ลงรอยกันและระมัดระวังอย่างหนึ่งว่าพยายามแยกแยะนะครับอย่าเอาเรื่องส่วนตัวไปปะปนกับเรื่องงานเพราะไพ่มันขึ้นมาไพ่5ดาบ Five of Swords ไพ่ใบที่7เนี่ยมันมีบ่งบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาจากเรื่องส่วนตัวเนี่ยแบบเราไม่สามารถแยกแยะได้ในเดือนนี้นะอาจจะเอาไปปนกับเรื่องงาน อาจจะมีปัญหาทำให้ งานการของท่านมีเกิดการเสียหายได้นะครับหรืออาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งการพูดจาไม่เข้าหูกันในองค์กรกับเพื่อนฝูงผู้ร่วมงานก็ได้มีทัศนคติไม่ตรงกันมีการพูดจา เขาเรียกว่า พูดจาเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาทำให้เกิดข้อพิพาททะเลาะเบาะแว้งสุดท้ายก็ เกิดการแตกหักกันได้ให้ระมัดระวังนะเดือนนี้แอดมินถึงบอกว่าเดือนนี้ให้มันผ่านไปก่อนแต่เรื่องงานยังไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องงานมันผ่านไปได้อยู่ยังไม่มีปัญหาอะไร หนักมากในเดือนนี้ มันยังพอประคับประคองและก็ยังผ่านไปได้การลงทุนเดือนนี้อย่าลงทุนนะแอดมินเตือนขอให้เป็นเดือนหน้าให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนแล้วเดือนสิงหาแล้วมาจับไพ่ดูอีกทีว่า เดือนสิงหาเนี่ยเหมาะกับการลงทุนการลงธุรกิจอะไรไหม นะครับ นะเข้าใจนะระมัดระวังคำพูดคำเจรจานะครับเดือนนี้ให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อน เรามาดูกันต่อเลยนะครับในส่วนของ ไพ่ใบที่8แอดมินว่าแอดมินเนี่ยจะพูดเร็วไปเหมือนกันนะ ไพ่ใบที่8ไพ่ที่ได้คือนะครับ Eight of Wands นะครับไพ่ใบที่8ก็ไพ่8ไม้เท้านะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานของท่านนะงานของท่านในเดือนนี้นะครับมันยังผ่านไปได้นะครับปัญหางานที่ท่านทำในส่วนงานของ ในส่วนงานก็ดีในส่วนของความรับผิดชอบนะครับของชาวราศีสิงห์ในเรื่องงานนะครับของตัวท่านเนี่ยเดือนนี้มันยังผ่านไปได้นะครับในส่วนความรับผิดชอบของท่านเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาเหมือนเดิมนะครับมันจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ คนรอบข้างนะเรื่องงานเรื่องการพูดคุยเรื่องตกลงเรื่องงานไม่ตรงกันนะครับหรือเรื่องงานที่ต้องทำเป็นส่วนรวมเนี่ยเดือนนี้มันจะมีปัญหาเข้ามาการพูดคุยการพูดคุยการตกลงเขาเรียกว่าทัศนคติเรื่องงานต่างกันความเห็นต่างกันอาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือการพูดจาไม่เข้าหูอย่างนึงเนี่ยไพ่แปดไม้เท้าแต่ในส่วนความรับผิดชอบของชาวราศีสิงห์เรื่องงานมันยังผ่านมาได้อยู่นะครับอันนี้ความรับผิดชอบในงานของประจำของท่านนะในส่วนตัวในส่วนความรับผิดชอบเรื่องงานของท่านเนี่ยมันยังดีอยู่ มันยังไปได้แล้วก็เดือนนี้หลักๆแอดมินแนะนำว่าให้ ทำงานในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของชาวราศีสิงห์นะครับอย่าเพิ่งไป วุ่นวายหรืออะไรกับ นอกเหนือจากงานของเราเนี่ยเพราะไม่งั้นนะมันอาจจะเกิดปัญหาต่างๆเข้ามาได้นะเดือนนี้เรื่องงานดีอยู่ ไพ่8ไม้เท้านะครับเดือนนี้นะไพ่8ไม้เท้ามันมีบอกมาเดือนนี้นะครับลองชาวราศีสิงห์นะสำหรับบางท่านที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ ลิ้นพันกันก็ลองพยายามซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อหวยลอตเตอรี่ดูนะเอาเป็นลอตเตอรี่สลากกินแบ่งแล้วกันเดือนนี้นะครับ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับกับเขาบ้างนะเดือนนี้เล็กๆน้อยๆนะลองซื้อ2ตัว3ตัวลองดูนะครับอาจจะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆนะครับมาพอเป็นเงินค่าใช้จ่ายสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับสำหรับคอหวยคอลอตเตอรี่เนี่ยในเดือนนี้ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะอาจจะมีผลอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาในเดือนนี้เป็นค่าใช้จ่ายท่านแบบมีภาระเบาบางลงก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดู อันนี้แอดมินแนะนำแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันต่อในไพ่ยิปซีใบที่9เลย ใบที่9 Eight of Cups นะครับอันนี้มันจะเป็นส่วนในความตั้งใจหนึ่งความคิดของท่านความมุมานะของท่านนะครับไพ่ท่านได้ในใบที่9คือไพ่ Eight of Cups หรือไพ่1ถ้วยนะครับความคิดของท่านเนี่ยความคิดของชาวราศีสิงห์ของท่านเนี่ยก็ ท่านก็มีความต้องการนะที่ว่าต้องการนะจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือในกิจการงานที่ท่านมีความตั้งใจจะทำให้สำเร็จนะครับต้องการให้ชีวิตนะครับมีระดับมีฐานะขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมันตอนนี้มันคือความคิดความมุ่งมั่นของท่านอยู่แต่ถามว่าโอกาสได้สำเร็จต่อไปในภายภาคหน้ามันมีไหมแอดมินบอกมันมีนะครับเพราะว่าไพ่ Eight of Cups ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่ามีความโดดเด่นขึ้นในอนาคตการงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงในองค์กรที่ท่านทำแต่ว่า ตอนในเดือนนี้มันเป็นได้แค่หนึ่งความตั้งใจของท่านอยู่ก็ให้ คือเรามีความตั้งใจได้แล้วขอให้มีความมุ่งมั่นทำต่อไปครับอย่าพยายามย่อท้ออย่าพยายามย่ำอยู่กับที่เนี่ยถ้าท่านมีความมุ่งนะมีความพยายามก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จในภายภาคหน้านะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ ปัญหาต่างๆนานาที่เราไม่สามารถแก้ไม่ตกเคลียร์ไม่ได้เนี่ยหรือที่มันมีเรื่องคาราคาซังให้มันวุ่นวายใจอยู่เนี่ยมันก็จะปัญหาต่างๆมันก็จะเริ่มคลี่คลายลงไปนะ Eight of Cups เนี่ย ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปตรงนี้นะครับไม่มีอะไรวุ่นวายนะ มันก็จะมีในเดือนนี้แหละมีเรื่องวุ่นวายบ้างเรื่องปัญหาเรื่องเงิน ใช้มีเงินมีเหตุต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงบ้างมีเงินใช้มากบ้างเงินใช้ไม่พอบ้างเนี่ยต้องหยิบต้องยืมคนนี้แต่เขายังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่เพราะไพ่ The Empress เนี่ยไพ่ The จักรพรรดิดีมันขึ้นมาบ่งบอกเอาไว้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็พยายามใจเย็นๆให้ผ่านพ้นไปเดือนนี้ เรามาดูกันต่อไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ใบที่10สรุปเลยนี่ไพ่ดีนะไพ่ใบที่10สุดท้ายคือไพ่ The Sun ไพ่พระอาทิตย์ขึ้นไพ่แห่งดวงสุริยะไพ่แห่งความร้อนแรงไพ่แห่งความสำเร็จนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยก็แอดมินก็พูดคำเดียวว่าให้ประคับประคองเดือนกรกฎาคมนี้ไปก่อนนะครับของชาวราศีสิงห์ถ้าเราผ่านเดือนนี้ไปได้เนี่ยนะหลังแอดมินเชื่อว่าหลังจากวันที่20 เหลือ20 25ไปแล้วเนี่ย ในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์แอดมินคิดว่าในช่วงหลังวันที่20ลงไป อะไรอะไรมันก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็จะเริ่มแบบ อยู่ตัวและเข้าที่เข้าทางปัญหาและความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับการเงินจะเริ่มเห็นลู่ทางว่าวางแผนในการเก็บเงินก็ดีหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการการทำธุรกิจต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นช่องทางและต่อไปเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายใบที่10เป็นใบสรุปเนี่ยเป็นไพ่เดอะซันนะมันบ่งบอกว่าธุรกิจต่อไปเนี่ยจะสามารถมีการเจริญเติบโตขึ้นมีการลงทุนมีการคุยกันรู้เรื่องนะครับมีการเจรจาตกลงการค้ากันดีขึ้นอันนี้แอดมินอ่านตามไพ่นะเพราะว่าไพ่ที่จับมามันของ ไพ่ The Sun เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสำเร็จการคุยการเจรจาตกลงการค้าเป็นไปได้ด้วยดีนะมาเขาจะแล้วก็จะมีเหตุปัจจัยให้ได้เงินให้ได้ทองไหลมาหลายๆส่วนนะครับหรืออาจจะอีกนัยยะหนึ่งอาจจะมีการว่าจ้างงานเป็นกรณีพิเศษก็ได้อาจจะทำงานในด้านของนายหน้าที่ดิน ซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเป็นงานเสริมเข้ามาให้เราเรียกว่า มีรายได้เพิ่มพูนกว่าปัจจุบันตรงนี้มันจะมีเหตุปัจจัยหรือมีคนมาเสนอแนะงานให้กับเรามาคอยแนะนำงานเรามีคนชวนเราไปทำงานไปร่วมลงทุนธุรกิจก็ได้ในอนาคตตรงนี้พอไพ่เดอะซันมันพูดมานะครับ ก็ โอเคนะครับอันนี้ก็ เป็นคำทำนายไพ่ยิปซี10ใบเป็นคำทำนายก็สำหรับไพ่ยิปซีนะครับ10ใบของชาวราศีสิงห์นะครับประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ แอดมินก็ขอจบคำทำนายไว้ณที่นี้นะครับของชาวราศีสิงห์นะ แอดมินก็ขออวยพรนะครับในเดือนนี้กรกฎาคมปี 2564 นะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะครับนะ คิดสิ่งใดนะครับปรารถนาสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและก็ด้านความรักนะครับแล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับแคล้วคลาดจากโควิดนะครับมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมนะครับ สวัสดีครับ